ข่าวสงกรานต์วันนี้เลยครับสงกรานต์ปากช่อง
ครับ Songkran Pak Chong ก็ถือว่าเป็นงานเที่ยวสงกรานต์ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีไทยนะครับ แล้วก็มีการเปิดสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ เพื่อจะให้ดูบรรยากาศใหม่ๆของปากช่อง ซึ่งเป็นเมืองที่อากาศดีอันดับ2ของโลก
จะเป็นปี
นะครับ ปากช่องถือว่าอากาศดี มลภาวะไม่มีตอนเช้าก็จะมีหมอกนะครับ ชมพระอาทิตย์ตอนเช้าได้ ตอนเย็นก็มีพระอาทิตย์ตก แล้วยังมีเทศกาลอาหารหลากหลายที่ไปรวมกันที่นั่น แล้วก็หนึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ ชั่วโมงเศษๆเนื่องจากประหยัดค่ารถค่าเดินทางให้จ่าย แล้วก็ร่างกายไม่บอบช้ำจนไปสำหรับการหยุดพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ ก็พาลูกไปไม่ต้องทรมาน พาคุณพ่อคุณแม่อายุมากไปก็ไม่ทรมาน เพราะฉะนั้นเป็น location ที่สนับสนุนให้มีการท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพที่สุด แล้วก็อาหาร สถานที่ท่องเที่ยวก็หลากหลาย เนื่องจากไม่อยากไปปากช่องก็เลยไปเขาใหญ่นิดเดียววังน้ำเขียวนิดเดียวไปโคราชก็นิดเดียว กลับมาสระบุรีก็มีกะหรี่ปั๊บดังอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ใกล้กรุงเทพ เหมาะสำหรับพี่น้องคนไทยในกรุงเทพที่จะเข้าไปเที่ยว ไปสนุกสนานเฮฮาโรงแรม รีสอร์ทสถานที่พัก สเต็ก ทุกอย่างครบพร้อมที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับหลังโควิด คนไทยไปพักผ่อนไม่ต้องเสียค่ารถค่าเดินทางเป็นทางไกล เพราะนั้นก็สนับสนุนให้มาเที่ยว Songkran Festival 23 ที่ Happy Hill นะครับปากทางเขาใหญ่ครับตำบลหนองสลายหรือหนองผักแว่นนะครับ mark จุดไปหลักกมที่ 2 ถึง Happy Hill เพราะฉะนั้นสถานที่ ดีแล้วก็มีคอนเสิร์ตตลอดจากนี้จนถึงปีใหม่นะครับไปเรื่อยๆนะครับอาหารการกินทุกอย่างพร้อมหลากหลายมากนะครับ แล้วก็จุดชมวิวจุดท่องเที่ยว มากมายทีเดียวในปากช่องนะครับ ขอบคุณครับ
และเสริมนิดนึงนะครับผมนอกจากเทศกาลกิจกรรมคอนเสิร์ตเรายังมี food car มากกว่า 50 คันที่จะไป
พร้อมเสิร์ฟ
เสกสรรความอร่อยให้กับทุกๆคนที่มาร่วมงาน และบูธที่จะเป็นบูธอาหารเนี่ยเพิ่มอีกนะฮะ 150 บูธนะฮะบอกได้เลยว่าจุใจแล้วราคาแบบเด็กๆไม่ใช่ราคาไอ้นี่แพงนะครับ เพราะว่าถ้า food car ผมคิดค่าจอด 5 วัน 11-15 เนี่ย 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้สำหรับ food car ส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะทำกำไรในช่วงวันที่ 11-15 เมษายน 2566 นี้ 3,000 บาท 5 วันเหมือนกัน ตลอดทั้งวันทั้งคืน ขอบคุณครับ
แล้วในงานมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
แล้วก็
มีการละเล่นมีอะไรต่างๆมากมาย
มีการแสดงมีส่งเสริมวัฒนธรรมมีคอนเสิร์ตมีนักแสดงมากมายหลายท่านนะครับ
มีศิลปินอย่าง ฝาก
แล้วก็ อาหารก็เป็น รสชาติ ราคาริมฟุตบาทนะครับแต่รสชาติภัตตาคารนะครับ
เยี่ยมเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องความหลากหลายคือที่ท่องเที่ยวเก่าๆก็จะเป็นร้านอาหารเดิมๆแต่ที่นี่เป็นสถานท่องเที่ยวใหม่ เพราะฉะนั้นบรรดาที่มีฝีมือก็จะมาโชว์กันที่นี่ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ใหม่ที่สุดในปี 2566 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเปิดศักราชใหม่ 2566 เปิดสถานท่องเที่ยวใหม่ แล้วก็ดีสวย แล้วก็บรรยากาศดี แล้วก็ จุดเช็คอินค่อนข้างสวยมาก ผมไปถ่ายรูปมาเมื่อตอนคริสต์มาสนะครับ ทั้งตอนเช้าวิวพระอาทิตย์สวยมากโดยที่ไม่ต้องมีต้นไม้ธรรมชาติสักนิดเดียวนะครับ วิวหรืออากาศมันขึ้นมาเกิดจากความชื้นที่สัมผัสกับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับตอนเย็นอากาศที่มันมีความสลัวตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ อากาศที่กำลังเริ่มปรับตัว จะมีความเป็น สีของรุ้งธรรมชาติ สวยงามมากแบบไม่น่าจะหาที่ไหนพบนะครับ แล้วก็มุม 360 องศา คือยืนตรงกลางที่เนี่ยหันทั้ง 360 องศา ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก สวยงามมากโดยที่ไม่ต้องมีธรรมชาติเลย ใช้ดวงอาทิตย์ขึ้นกับดวงอาทิตย์ตกเป็นวิวเท่านั้นสวยงามมากครับ
พิเศษมากกว่านั้นเห็นว่ามีศิลปินแบบว่าหลายศิลปินเลยที่จะมาให้ความสนุก
ใช่ครับ
ใช่ครับจะมีคนท่องเที่ยวไปเยอะมากมาย
ใช่ครับผม
แล้วก็ศิลปินโดยที่เราไม่ได้นัดก็จะไปเที่ยว
ครับผมก็มีเบิ้ลปทุมราชนะครับปะทะกับลูลูลาล่าในคืนวันที่ 12 เมษายนนะครับแล้วก็คืนวันที่ 13 ประกาศไปแล้วชัดนะครับคือน้องธัญญาอาสยามแล้วก็เพิ่มแบบพิเศษเลยนะครับนั่นก็คือน้องฟิลกับน้องหน่อยวันนี้เป็นอีกเกรดคู่หนึ่งที่จะไปสร้างความสนุกในคืนวันที่ 13 ให้และ 14 เราปิดความมันหรือเสิร์ฟความสนุกให้ ถึงเที่ยงคืนก็คือลำไยไหทองคำนะครับและยังขาดไม่ได้เลยศิลปินท้องถิ่นด้วยนะครับเรียกว่าลายคามของปากช่องเลยนะครับนั่นคือณเด่นกล้วยน้ำว้าที่เป็นวงดนตรีวงเดียวในปากช่อง
ปากช่อง
ที่เล่นเครื่องเป่า นะครับบอกได้เลยและส่วนกิจกรรมนะฮะเรามีโชว์มวยคาดเชือกนะครับมวยทะเลมวยตับจากและ ประกวด
คาวบอยเลยคาวบอยงานคาวบอย
Seven Miss Queen เป็นตำแหน่งใหม่แล้วก็เป็นชื่อใหม่ซึ่งถูกบรรจุนางงามทั้งหมด 7 ตำแหน่ง 7 มงกุฎนะครับผมนี่เป็นครั้งแรก
แม่ออสคะพูดถึงงานประกวดหน่อย
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็สำหรับงานประกวดก็จะเป็นที่แรกของประเทศไทยเหมือนกันนะคะ เป็นเวทีแรกที่ มีนางงามทั้งหมด 7 ตำแหน่ง 7 สายสะพาย 7 มงกุฎ ซึ่งไม่มีที่ไหนทำเลยในประเทศไทย ที่นี่ที่แรกค่ะ ค่ะ
อืมก็จะได้เห็นสาวงามทั้ง
จะได้เห็นสาวงามที่มีความแตกต่างออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นความสวยงามความสามารถโดดเด่นหรือ acting เพราะว่าจุดประสงค์ของการประกวดครั้งนี้ก็คือจะหานักแสดงเพื่อร่วมแสดง The Ghost ของ Netflix
อืม
ใช่
อ่ะด้านชิวหน่อยบ้างวันนี้มาแบบประเดิม
ครับ
เปิดงานแถลงข่าวเป็นครั้งแรกวันนี้มีความตื่นเต้นยังไงบ้างฮะ
ก็ดีใจและเป็นเกียรติเนาะเพราะปีนี้ก็เรียกว่าเป็น เขาเรียกว่า Songkran Pak Chong Festival 2023 เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ๆด้วยของปากช่องด้วย
ที่ใหม่ของประเทศไทยเลย
ใช่ก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะครับเข้ามานะครับมาเชิญเขาเรียกว่ามาสนุกนะครับแล้วก็มาเดินเที่ยวชมงานกันมาสนุกสนานกับศิลปิน โดยเฉพาะเราสองคนด้วยก็เรียกว่าบรรจุภัณฑ์ด้วยนะ ก็แต่งตัวแบบนี้มาก็ได้นะครับ สงกรานต์นี่เรียกว่าเอาแนวนี้ก็ได้นะครับเอามาสนุกสนานด้วยกันในเทศกาลสงกรานต์เนาะให้เข้ากับ
คืองานนี้นางงามก็จะเน้นผ้าไทย
ครับผม
ชุดไทยแบบไทยไทยประยุกต์ก็ได้ หรือจะเป็นผ้าขาวม้าผ้าไหมได้หมด ซึ่งกับการ create ของดีไซเนอร์มันจะมีรางวัลดีไซเนอร์ด้วยนะคะสำหรับชุดการออกแบบยอดเยี่ยมของเวทีSeven Miss Queen Songkran Pak Chong Festival ครั้งนี้ด้วยค่ะ
มีรางวัลให้คนที่เขามาเที่ยวงานแล้วแต่งตัวแบบนี้ด้วยไหมครับมีไหม
อันนั้นบอกเลยนะครับว่า
เป็นการดึงดูดให้คนเข้ามา
รางวัลเนี่ยแม้กระทั่งเดอะมอลล์ก็มีรางวัลมาเสริมให้นะครับเดอะมอลล์โคราชเนี่ย
ค่ะ
จัดชุดใหญ่ไว้เพราะเดี๋ยวเราจะมีแถลงข่าว
บริษัทแบล็คไดมอนด์จะจัดรายการทำหน้าฟรีให้สัก500
อีก
บาท
นี่
เรียกว่าคนที่เที่ยวชมงานเนี่ยก็เดี๋ยวรอลุ้นหน้าเวทีเอา
คนที่เที่ยวชมงานก็ไปรอลุ้นรับรางวัลแจกทำหน้า
ครับ
ฟรีนะครับคอร์สหนึ่งหลายหมื่นแต่ว่ารับรองว่าคอร์สเดียวสวย
อ่า
แล้วก็ใสไม่สวยใสที่จ่ายเบนซ์อีกคันหนึ่ง
อ่า
บอกไว้เลยนะครับ ว่าถ้าท่านไหนพลาดนะครับรับรองว่าท่านจะเสียใจแล้วจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องด้วย
ไปตลอดชีวิต
<laughs> ต้องไปให้ได้นะครับ งานสงกรานต์ปีนี้
ทำบุญ
ครับ
เห็นผลชาติหน้าถ้าทำหน้าเห็นผลวันนี้
แต่ โอ้
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นอกจากมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะอาหารอร่อยอร่อยแล้วเนาะแล้วยังจะมีมหรสพกับศิลปินที่เดินเขาเรียกว่าเดินขายเดินทับมานะครับเรียกว่าเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะเราสองคนนะครับพิธีกรจากปีสามก็จะเรียกว่าเป็นประเพณีไทยนะครับในเรื่องว่า
ฟรีค่ะ
ครับผม
รำวงนะครับรำวงวันที่ 13 นี้นะครับก็
ค่ะ
แถ
เรียนเชิญทุกๆคนนะครับ
มนะฮะนอกจากถนนสายน้ำ200 เมตรแล้วนะครับผมเรายังแถมบ่อโฟมนะครับ
อ่า
ที่เป็นอีกที่หนึ่งที่จะบอกได้เลยว่าความมัน
ครับ
ปาร์ตี้โฟม
และความสนุกปาร์ตี้โฟม
ปาร์ตี้โฟมใช้ปาร์ตี้โฟม
ครับ
บ่อโฟมที่มีความใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
วันที่เท่าไหร่ครับบอกผมครับ
วัน ตั้งแต่เริ่มงานเลยค่ะ
เริ่มงานเลยมีเล่น
อ๋อทุกวันเลย
ตั้งแต่เริ่มงาน
ทุกวัน
ใช่ไหมครับ
มีเล่นทุกวัน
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 ใช่ค่ะ
ครับ
ซื้อบัตรเข้าไปเล่นได้เลยครับ
ค่ะ
อ่ะฝากงานหน่อยค่ะแต่ว่าคอนเสิร์ตชมฟรีอะไรใช่ไหมคะ
ฟรีครับ
เอางั้นพูดได้เลยฝาก
มีคอนเสิร์ตครับ
อ๋อค่ะ
หน่อย
ก็ขอฝากงาน Songkran Pak Chong Festival 2023 นี้ด้วยนะคะคอนเสิร์ตในงานหรือทุกอย่างในงานฟรีค่ะชมฟรีทั้งนั้นนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะค่ะ
หลักกมที่2ของหนองผักแว่นนะครับตำบลหนองสาหร่ายนะครับ
ครับ
เจอกันนี้นะคะสงกรานต์ค่ะ
ครับพบเจอกันครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่
ก็บอกแค่ insert ไงอ่ะ
มีหลายท่าได้นะคะมีหลายท่าได้
น้องบอกภาพนิ่งอ่ะก็เลยต้องนิ่ง
นิ่งก็ยืนหลับเลย
นะ อ่ะยกโป้นะฮะอ่ะ I love you.